การที่จะพูดภาษาอังกฤษให้ถูกตามหลักไวยากรณ์นะครับ ก็ต้องหัดฝึกกันไว้นะครับ วันนี้ต้องการที่จะเสนอประโยคว่า นกมีปีกสองปีกใช่หรือไม่นะครับ ให้ท่านเลือกตอบระหว่างข้อที่หนึ่ง Does a bird has two wings กับข้อที่สอง Has a bird two wings ท่านสามารถตอบข้อไหนครับที่คิดว่าเป็นข้อที่ถูกต้องตอบมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมแล้วผมจะมาเฉลยในคลิปถัดไป กับคำถามที่ว่านะครับภาษาไทยเขียนว่านกมีปีกสองปีกใช่ไหม ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Does a bird has two wings นั่นก็เพราะว่านะครับเราต้องเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคบอกเล่าก่อนนะครับ ประโยคบอกเล่าก็จะได้เป็นประโยคว่า a bird has two wings เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะตั้งเป็นประโยคคำถามให้เราดูว่าในประโยคนี้ has นะครับเป็นกริยาช่วยหรือเป็นกริยาแท้ เพราะ verb to have นั้นนะครับถ้าเป็นกริยาช่วยเมื่อตั้งเป็นประโยคคำถามให้นำออกมาเป็น ตัวขึ้นหน้าประโยคได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกริยาแท้นั้น ห้ามนำมาขึ้นหน้าประโยคนะครับ เหมือนกับประโยคนี้นะครับ has เป็นกริยาแท้ เพราะฉะนั้นต้องนำ verb to do มาช่วยอีกทีหนึ่งเมื่อจะตั้งเป็นประโยคคำถาม จึงได้ประโยคว่า does a bird has two wings นะครับผม